เจียนอย่างแรงนี่แหละที่มัน มันจะไปตรงนั้นแหละไปเวลานั้นแหละ พอมันพุ่งพุ่งมาแล้วพอจากนั้นมาแล้วก็อ่อนเข้ามาเลย ความรู้ทั้งหมดในร่างกายของเรานี่ข้างบนข้างล่างอย่างเนี้ย มันจะหดขึ้นมา ข้างบนลงมานี่ทางนี้ขึ้นมานี่มาอยู่จุดศูนย์กลาง คือตรงหัวตรงหัวอก ทีนี้ร่างกายของเรานี้เป็น มันเป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนนะ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ทีนี้ทุกขเวทนาที่บีบอย่างเต็มเหนียวเต็มเหนียว นั่นละพอถึงถึงที่สุดของทุกขเวทนาแล้วความรู้นี่หดตัวเข้ามา หดขึ้นมาเข้ามาที่นี่ตอนนี้หดมานี่เรียกว่าความรู้ประจำขันธ์ ไม่ใช่ความรู้ แท้อันนั้นนะ เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับขันธ์รับผิดชอบในขันธ์ความรู้นี่หดเข้ามาปุ๊บ มาถึงนี่แล้วทีนี้ทุกขเวทนาดับหมดเลยนะไม่มีเหลือ ทั้งๆที่มันเป็นอย่างสาหัส ถึงขนาดที่ว่าความรู้นี่ถอยเข้ามา มันจะปล่อยว่างั้นแต่ละ ทั้งนี้ก็หดขึ้นทั้งนี้ลงลงมาในจุดขึ้น ทุกส่วนหดเข้ามาพร้อมกัน พอพอถึงที่นี่ปุ๊บแล้วนี่ เงียบหมดเลยนะ คือ ความทุกข์ทั้งหลายนี่เรียกว่าหมด ไม่มีเหลือเลยนี่เมื่อร่างกายหมดความหมายทุกขเวทนาที่เป็นอยู่กับกายก็หมดไปตามๆกันไม่มีเหลือเลย นี่มันใครมันรู้ไปได้รู้อย่างนั้นไม่ได้สิมันไม่ถึงขั้นนั้น มันก็เผลอสติสตังตกบ้านตกเรือนตกที่หลับที่นอนไปได้อันนี้มันไม่เผลอมันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นจึงได้ดูมันโดยหลักธรรมชาติ เวลามันจะ มันมันจะไปจริงๆเนี่ย ความรู้ในส่วนร่างกายทุกส่วนมันจะหดเข้ามา เข้ามาอยู่ในจุดศูนย์กลาง แล้วทุกข์ทั้งหลายที่ โหมตัวเข้ามาเต็มที่ถึงกับว่า จะอยู่ไม่ได้แล้วเรียกว่าจะไปแล้ว ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอหดทุกไอความความ ทุกข์ทั้งหลายหดวูบเข้ามาความรู้นี่มาหดวูบความทุกข์ก็เข้ามาพร้อมกัน พอถึงนี้แล้ว ตรงกลางนี่แล้ว ร่างกายก็เป็น <coughs> ท่อนไม้ท่อนฟืน ไม่มีการเจ็บการปวดทุกขเวทนาอะไรไม่มีรบกวนเลยเงียบหมดเลย อันนี้เหลือแต่จิตที่จะออกนะนี่แหละเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มันไม่เผลอนั่นสิมันมันมีเย็บนะ ที่มัน รวมเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกส่วนเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน ไปหมดไม่มีความหมายแล้ว แต่จิตมันไม่ละตัวเองสิมันเป็นธรรมชาติ อืมพอถึงนั้นแล้วนะ จะไปเดี๋ยวนี้เที่ยวเหรอบอกมันมีปรุงเหมือนกันนะ อืมจะไปเดี๋ยวนี้เที่ยวเหรอวะ ทางนี้ก็ปั๊บเอาไปก็ไปที่ว่า พอพอว่างแล้ว สมมุติอันหนึ่งตั้งกำหนดนี่เรียกว่าสมมุติ กำหนดกำหนดเข้าไปหาจิต ที่จะไปนั่นนะ สมมุติอันนี้เข้าไปปั๊บนั่นเหมือนว่าไปประคอง ทุกสิ่งอย่างเหมือนว่าอย่าด่วนไปว่างั้นนะลักษณะนะ พอพอกำหนดปั๊บเข้าไปจุดที่ว่าจะไปแล้วนี่คือมันหมดแล้วทุกอย่างหมดเหลือแต่ความรู้อันเดียวที่จะดีดเปิง มีสตินั่นแหละสมมุติอันหนึ่ง ขึ้นมาประคองกัน มันจะไปเดี๋ยวนี้เที่ยวเหลือ ว่างั้นเอาไปก็ไป คำว่าไปก็ไปมันเข้าประคองกันนะมันไม่ได้ว่าจะไปจะอยู่อะไรแล้ว